Facebook
เฮ้ยเข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เม้นกับ Facehook Facebook Facebook Voice เม้นเม้นเด็กเม้นเลย
Facebook
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุกโดน
สายใหม่เข้ามาทันทีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเสียงสดใสมากๆ <laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อฝนค่ะ
ชื่อฝนนะครับเฮ้ยอันนี้ฝนไหนเนี่ย
ฝนปากช่องโคราชค่ะ
ฝนโคราชนะครับเมื่อกี้ฝนนวนครหลุดไปเอาละประเด็น Facebook ของเราฮะถ้าสมมุติน้ำท่วมบ้านน้องฝนฮะน้องฝนจะตะโกนว่า
ไฟไหม้
อ้าว ทำไมไฟไหม้อะน้ำท่วมไฟไหม้เกี่ยวอะไรครับ
ถ้าน้ำท่วมบ้านเราตะโกนว่าอ้าวน้ำท่วมนี้จะมีคนสนใจแล้วเราต้องตะโกนว่าไฟไหม้สิ
โอ้ พี่เห็นด้วย
จริงไหมล่ะ
เขาอาจจะเอาน้ำสาดเข้ามาที่บ้านท่วมหนักกว่าเดิมนะครับ
สวัสดีครับเฟซบุ๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม <coughs> น้องอะไรครับ
น็อตซ่า101ค่ะ
น้องอะไรนะ
น็อตซ่า101
น้องน็อตซ่าจาก101ยังไงน้องก่อนที่น้องจะใช้สายโทรศัพท์ยังไงน้องรีดที่เรียบด้วยนะครับรู้สึกเหมือนจะยับมากเสียง นะฮะ โอเคน็อตซ่าค่ะวันนี้ครับถ้าเกิดน้ำมาครับน้องเจอหน้าเขาแล้วน้องจะบอกเขาว่า
มาทำไมวะ
มาไหมวะ
ขอเล่นเสียงหน่อยได้ไหมเอาเล่นเสียงประหลาดประหลาดหน่อย
5 4 3 2 1
ไม่เป็นอ่ะ
นี่แหละประหลาดแล้วบอกให้ทำอะไรไม่ทำเนี่ยเสียงนี้โอเคเราชอบ
น้ำมาทำไมแหว
น้ำมาไหมแหว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครคะ
ออมค่ะพี่อาร์ต
วันนี้ออมว่างเนอะ โทรติดหน้าไมค์ทุกวันเลย
2 วันเองนะไม่ใช่ทุกวัน
แต่ไม่ติดช่วงพี่ก็ติดช่วงคนอื่นอ่ะ ใช่ป่ะ
ไม่ได้โทรนะ
หรอแสดงว่าเป็นแฟนคลับช่วงพี่ใช่ป่ะล่ะ
เปล่าหรอก
อ้าว
วันนี้ก็เลยว่างโทรไปหาพี่ปกติก็ ช่วงพี่ตาม
อ๋อก็คือจะโทรช่วงพี่กับช่วงพี่ปาล์ม2 ช่วงใช่ไหม
ไม่ ช่วงพี่อะเพิ่งโทรนะเนี่ยปกติก็ไม่ใช่อยากโทรเท่าไหร่
นั่นไง ไม่น่าชี้พงให้กระลอกเลย อ่ะถามออมดีกว่านะครับว่าถ้าน้ำท่วมบ้านเนี่ยเราจะตะโกนให้คนอื่นได้ยินว่าอะไรอ่ะ
ตะโกนว่าน้ำท่วมรีบหนีเลย
ก็คือจะแบบว่าให้เขาหนีออกจากบ้านไปก่อนอะไรอย่างงี้
โอเค
เหรอแล้วไม่ช่วยอะไรเขาหน่อยเหรอ
ไม่ช่วยถ้าเป็นพี่อาร์ตที่ไหมออมจะปล่อยท่วมเลย
พี่มันดูแบบว่าน่าจะให้มันตายออกไปจากโลกนี้ซะเหลือเกินใช่ไหม อย่างนั้นเลยปะ
ใช่
ใช่ด้วย โอเคไม่คุยแล้วออมฟังเพลงอะไรอ่ะ
Facebook
เฮ้ยเข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เม้นกับ Facehook Facebook Facebook Voice เม้นเม้นเด็กเม้นเลย
Facebook
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุกโดน